ลมแรงครับฝรั่งกิมจูของเรามีปัญหาแน่นอนครับ ไม่แน่ใจว่า จะมีปัญหาไหมเพราะแต่ละลูกนี้ก็หนักพอสมควรครับ2ลูกก็เกือบโลครับ ฝรั่งกิมจูของเราอุตส่าห์รอดพ้นจากการแมลงเจาะโดยการที่เราห่อไว้แล้วแต่ว่าก็มาเจอปัญหาเรื่อง ลมพัดแรงจนกิ่งหักครับมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปสำรวจง่ายๆเลย หักไปแล้วหนึ่ง เรามาดูความเสียหายของฝรั่งกิมจูนะครับเมื่อเจอลมแรงๆนะครับ ลูกกำลังจะโต แต่ ปัญหาก็คือ หักครับ กิ่งหัก ลูกใหญ่เกินไปนะครับพอลมมาแรงก็หักนี่คือปัญหาของเราลูกยังไม่โตอย่างนี้นะครับถ้ากิ่งเป็นลักษณะนี้ก็ไม่หักครับ แต่ว่าถ้ากิ่งไหนที่ลักษณะสวนกับน้ำหนัก แบกรับไม่ไหวก็หักอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ยังเหลือหน่อยนึงก็จะต้อง อีก2วันก็ปีใหม่แล้วก็จะตัดวันปีใหม่ เอาแก้ปัญหานะครับโดยการห่อ ด้วยถุงฟอยล์ลักษณะนี้นะครับก็ดีครับแมลงไม่เข้าไปเจาะแต่ปัญหาก็คือกิ่งหักครับ เมื่อเจอ ลมแรงๆเข้ามาก็กิ่งหักครับเอาเชือกผูกตงไว้ก็ไม่ไหวครับ อยู่สูงเหลือเกินกิ่งนึงครับที่มีปัญหา กิ่งหักครับ กิมจูต้นนี้นะครับ ลูกก็มีเยอะอยู่นะครับ 20-30 ลูก ต่อชุดแล้วก็ห่อด้วยถุงไว้ก็ป้องกันแมลงได้ขั้นต้นไว้นะครับก็ถือว่าใช้ได้แต่ปัญหาตามมาก็คือ เมื่อลูกใหญ่เกินไปก็กิ่งหักเพราะว่าต้นเขาสูงลมพัด ทั้งต้นตอนนี้เท่าที่สำรวจดูนะครับ กิ่งหักไป4กิ่งครับ เสียหายไปประมาณเรามาลองดูกันนะครับ ว่าที่เราห่อไว้ด้วยถุงฟอยล์อย่างดีนี่นะครับเมื่อแกะออกมาแล้วลูกข้างในเขา จะผิวสวยขนาดไหนเดี๋ยวลองแกะออกมาดูนะครับ โอเคครับ ถือว่า สวยอยู่นะครับ ใช้ได้ไม่มีตำหนิ2ลูกก็ มากกว่าครึ่งโลครับทำให้กิ่ง นี้หักลงมา ก็ถือว่าเรา แก้ปัญหาได้ถูกนะครับก็คือใช้ ถุง จาก เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเป็นถุงห่อไอติม ก็เอามาห่อ ก็ถือว่าใช้ได้
เกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสวนอย่างนี้ให้กับท่านได้รับทราบไปด้วยกันนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่อะไรที่มันเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆในสวนก็จะนำเรียนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ